ราชนะคะจะพาไปชมงานวาดศิลปะที่นำผลงานนะคะหลายหมื่นชิ้นเลยคุณผู้ชมนำมาจัดแสดงนะคะเป็นของน้องๆเยาวชน ที่เขาบอกว่าไม่เหมือนใครจริงๆนะคะที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ไปชมภาพพร้อมๆกันเลยนะคะนี่คุณผู้ชมกำลังจะเห็นเป็น ภาพวาดนะคะติดผนังแล้วก็ฝ้าเพดานหลายหมื่นชิ้นเลยค่ะภายในสถานีวิจัยสแกราชอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
ผลงานของน้องๆเยาวชนจากทั่วทุกสารทิศนะคะที่ได้เดินทางมาเข้าค่ายภายในสถานีวิจัยสแกราชแห่งนี้ค่ะแล้วก็พบเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในสถานีวิจัยสแกราชซึ่งมีความหลากหลายทางชีวภาพค่ะแล้วก็เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่าที่หายากแล้วก็กำลังจะสูญพันธุ์ด้วยนะคะอย่างเช่นไก่ฟ้าพญาลอไก่ป่ากระรอกป่าค่ะซึ่งภาพงานศิลปะที่นำมาติดตามเพดานนะคะมีการสะสมมายาวนานถึง14 ปีค่ะตั้งแต่ปี 2542 รวมภาพวาดทั้งหมดในนับหมื่นชิ้นเพื่อเก็บรักษาไว้ให้เยาวชนที่มีโอกาสเติบโตเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาสัมผัสกับสภาพป่าที่ใช้สร้างงานวิจัยอีกครั้งนะคะสำหรับป่าสแกราชค่ะมีความอุดมสมบูรณ์เป็นสภาพป่าดิบแล้งและป่าเต็งรังนะคะที่ไม่เคยถูกบุกรุกจากชาวบ้านยาวนานมาถึง 48 ปีเลยทีเดียว
สวยเหมือนกันนะคะ ติดเต็มฝ้าเพดานแบบนี้
อยากเห็นตัวเป็นๆน่ะไก่ฟ้าพญารอนะ
นี่ <chuckles>
เนาะเคยได้ยินแต่ชื่อแต่ว่าไม่เคยเห็นตัวจริงๆเลยอ่ะ
ชื่อน่ารักดี ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะไป